งานคอร์ดไอมีเก้าอี้เล็ก
อ๋อนี่เนี่ยนี่ไหม
ก็ได้
ถือให้ไหม
ไม่เป็นไรไม่ถือ
นี่เป็นคนกันเองจังเลย
แล้วก็ใช้นี่ได้ไหมพี่ไอ้พายุพายุ
พายุ
ใช้พายุ
นั่นคืออ๋อ
หรือใช้
อ่ะมันมีบ้าง
ใช้ตัวอย่างมาตั้ง
อ๋อนี่นี่
เอานกมาด้วยเหรอ
อ้าว
อะไรอ่ะ
ลูกไก่
ลูกไก่อยู่ไหนนะ
เผื่อพี่เล่นเพลงนกนะผมต้องใช้นะ
อ๋อ
มันเหมือนนกตรงไหนเนี่ยมันเหมือนลูกไก่แบบ
เออเหมือนลูกเจี๊ยบแบบโดนเขย่ามันดูแบบน่าสงสาร
เอา บังกล้อง
ไม่บังไม่บัง
พยายามอยากเอา
Check one two two two
ผมว่าแล้วต้องเป็นเพลงนี้
ยังยัง
ไปทางเก่งซะแล้ว
ดูจากคอร์ดที่จับ
อ๋อ
เอาค่ะเขาคงผิดอัน
One two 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 do do do
มีเพลงนี้เปิดด้วยเพลงที่ อ้ำมันเอ้ยอ้ำเคยขอแต่พี่ไม่ค่อยได้เล่นเลยวันนี้
พี่ให้หนูทายได้ปะว่าพี่หนูเคยขอพี่เพลงอะไร
เออ
ผิด
ทำมาผิดแล้ว
ยังยังยัง
ยังมีเหรอ
อ่า
ทายถูกเหรอ
ถูกต้อง
เพลงของสแตมเหรอ
เพลงของพี่ลิ้น
อ๋อ
แต่เพลงเนี้ยเราอันเนี้ยเราไม่ค่อยได้เล่นเพราะว่ามันเป็นเนื้อหา
เพราะเราจำไม่ได้
ค่อนข้างแบบ
เออด้วยนะเออ
คิดถึง
อะไรวะอกหักเกินอ่ะมันอะไรเกินไปแล้วก็เป็นช่วงที่เราเริ่มเขียนเพลงตอนนั้นอ่ะเคยมีคนบอกว่าเนี่ยถ้านึกเพลงไม่ออกหัดเขียนเพลงอ่ะก็ไปเอามุมมองของเพลงอื่นๆอย่างเช่นเพลงนี้พูดถึงเรื่องอะไรแล้วก็ให้มาหัดเขียนแบบว่าบิดไม่ใช้คำเดิมใช้มองเรื่องราวเดียวกันแต่ว่าเป็นภาษาเราอะไรประมาณเนี้ยอย่างเพลงนี้ผมก็เอาไปเอากลิ่นของเพลงอะไรว่าของพี่แตมแบบมีร้อยเรื่องราวเพลงชื่อว่าอะไรวะก็ยังเป็นเธออะไรสักอย่างนึงที่มันจะเป็นแบบไทยเดิมไทยเดิมหน่อยๆแล้วก็เอามาหัดเขียนเดี๋ยวลองฟังดูเหตุใดเธอนั้นถึงมาจากไปฉันรู้ดีเพราะความมีถึงหลายสิ่งทำใจให้มองแต่ถึงอย่างนั้นเพราะความผูกพันมันจึงมีคืนที่ใจเหงายังเพลอมองดาวเรียกหาเธอ ดวงตาคู่นั้นฉันยังจดจำได้อยู่เสมอ สายน้ำที่ไหลผ่านยังว่ายวนเวียนในจิตใจ เพื่อนฉันคนนี้ถึงวันจากกันสุขทุกอย่างไร เนิ่นนานเพียงใด ขอเธออย่าลืม ว่ายังมี เธอยังมีฉัน แม้คืนละวัน ล่วงเลยผ่านไป รักที่เคยให้ แม้มันเปลี่ยนแปลงไม่เป็นอย่างเคย แต่หากวันไหน เมื่อเธอเศร้าใจ ขอจงอย่าเมินเฉย โปรดจงเรียกหา แล้วฉันจะมา ในทันที
มันเหมือนเข้าคอร์ดแล้ว
เธอยังคงจะมีฉัน แม้วันทุกตรมต้องหม่นหมองเศร้า ยังคงอยากจะรู้ในความเป็นไป ทุกเรื่องราว หากเธอยังคงเห็น ในความสัมพันธ์รับฉันเป็นเพื่อนเก่า ขอฉันช่วยแบ่งเบา เหมือนวันผ่านเลยที่เคยผ่านมา
ของพี่จับเป็น E flat ไหมเนี่ย
เอามาอยู่ในรถนะ เอามา
ดวงตาคู่นั้น ฉันยังจดจำได้อยู่เสมอ สายน้ำที่ไหลผ่านยังว่ายวนเวียนในจิตใจ เพื่อนฉัน คนนี้ถึงวันจากกัน สุขทุกข์อย่างไร จะดีจะร้ายขอเธออย่าลืม ว่ายังมี เธอยังมีฉัน แม้คืนละวัน ล่วงเลยผ่านไป รักที่เคยให้ แม้มันเปลี่ยนแปลงไม่เป็นอย่างเคย แต่หากวันไหน เมื่อเธอเศร้าใจ ขอจงอย่าเมินเฉย โปรดจงเรียกหา แล้วฉันจะมา ในทันที เมื่อเธอเรียกหา แล้วฉันจะมา พบเธอในทันใด เย่
ยังรอ
เพลงนี้เราซ้อมทั้งคืนเลยนะ
เอ้ ย
เนี่ยจน
มีที่ชาร์จไหมขอนะคะขอบคุณค่ะ
นิ้วเลือดออกเลย
เพราะว่าร้องไม่ได้แล้ว
อ๋อเขาซ้อมกีตาร์เหรอครับ
ฮะ สอบกีตาร์เหรอคะ
ซ้อม
ซ้อมเมีย
<laughs> ซ้อมเล่นเล่นสนุก
ที่ตอบซ้อมเมียหาแล้ว
ไม่ได้คิดเล่นไงแต่ไม่ได้ซื้อมา
เออ โอเคนี่เรารอทรายนะเนี่ยอันนี้เพลงแรกที่เราเล่น
เก่าไม่ใช่ไม่จำอุ้ยขอบ จริงเหรอคะขอบคุณค่ะ
ใช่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 
ทำไมน่ารักจัง
พยายามหาเพลงที่พวกเธอไม่ค่อยได้ฟังกันเพราะว่า
เพราะว่า
ฟังบ่อยแล้ว <laughs> เออจริงก็ขอบคุณที่มาเจอกันนะครับเดี๋ยววันนี้ ผมไปซุ่มซ้อมมา ทั้งคืนเลยซ้อมเพลงครับ <laughs> โอเคหลายหลายเพลงอ่ะ
เพลงเดียวเนี่ย อ๋อ
อ่า วันนี้พี่ฤทธิ์ขอลองทุกเพลงที่ผมมี ใจดีมากเลยอะ
มีอยู่แปดเพลง
ก็ไปพบว่าเขียนทิ้งเขียนขว้างไว้เยอะมากมาก
อืม
เก่ง
โอ้
โอ
โห้
ยไปทางขิงซะแล้ว
อะไรวะน่ะอันนี้ให้
<laughs>
คนอื่นเขาชม
เออเออโอเค
ฟังหยิบคาโป้นะ
ไม่ไม่
เล่นซ้ำซะด้วย
อ๋อเราไม่
ขยี้
ขยี้อะมุกมันแพ้เล่นซ้ำเออเล่นอีกรอบหนึ่งให้พี่สายดู
อยู่ เราไม่อยู่ไงเล่นอีกรอบนึง
มีโรคจิตแอบถ่ายไหมครับ
ไม่ต้องมีใคร คอยเป็นห่วงคิดถึง ไม่ต้องมีใคร หน้าบึ้งยามฉันบ ไม่ต้องมีใครคอยง้องอนเฝ้า เวลาสังสรรค์มีเหลือเฟือ ไม่ต้องมีใคร ต้องคอยโทรรายงาน ไม่ต้องมีใคร บ่นจางไม่ได้ลา ไม่ต้องมีใครกังวลใจเมื่อต้องห่าง ออกเดินทางไม่ต้องห่วง เป็นโสดมันดีอย่างนี้นี่ไง พวกเราจำเอาไว้อย่าเศร้าเลย ไม่ต้องมีใครสุขสบายอะไรอย่างนั้น ชีวิตแสนสุขสันต์เพียงฉันเอง
ดัง
ไม่ต้องมีใคร รำคาญเมื่อกลนเสียงดัง ไม่ต้องมีใคร เช็คสตางค์ในกระเป๋า ไม่ต้องมีใครปลุกให้ตื่นตั้งแต่เช้าถุงเท้าจะใส่ซ้ำไม่เป็นไร เป็นโสดมันดีอย่างนี้นี่ไง พวกเราจำเอาไว้อย่าเศร้าเลย ไม่ต้องมีใครสุขสบายอะไรอย่างนั้น ชีวิตแสนสุขสันต์เพียงฉันเอง ไม่ต้องมีใครสะดวกสบายแค่เพียงฉัน แต่ทำไมถึงอย่างนั้น ฉันจึงคิดถึง เธอ
เย่
พี่ฤทธิ์กลับไปมีปัญหาครอบครัวปะเนี่ยเพลงเนี้ย
ไม่มีไม่มีว่าจบดีอะประโยคเมื่อกี้จบดี
ไม่เขาเอาเรื่องเพื่อนเขามาแต่ง
อ๋อ
ตีกันไปแล้วเมื่อคืนนี้
เพราะว่าไอ้ท่อนที่บอกว่ากระเป๋าสตางค์อะไม่ใช่เขา มันไม่มี
ไม่ใช่รู้ไหม
ไม่ตอนนี้เขารวยแล้ว
รู้ไหมรู้ไหมว่าใครเพราะกระเป๋าสตางค์คนนี้หัวเราะเลย
ท่อนที่ว่าก็คือแต่งให้พี่ดำไงเพื่อนเพื่อนที่ว่า
มันเช็คของมันเพราะว่ามันโดนขโมย
ให้เดินสะดวกสะดวกเถอะ
เฮ้ย เออเออเนี่ยมันของเล่นน่ารัก
รีบเพิ่งไล่ไม่ให้เล่นเมื่อกี้
เอาเหรอ
อย่าให้อยู่ในมือตั้ม ใครก็ได้
ทำไมอ่ะอยากรู้อ่ะ
โอ้ เมื่อกี้ก็ร้องผิดไปรอบนึงปุ๊กตาเขียวใส่เลย
โอเค อีกหนึ่งเพลงที่ไม่ค่อยได้เล่น
จะเลิกแล้วเหรอ
ยังยังยัง
เนี่ยแล้วพี่สองเพลงสามเพลงพอแล้ว
เออกินเบียร์กันดีกว่า
กินเบียร์ดีกว่า
พี่ก็ว่าพูดเองนะ
ชอบซะด้วย
ชอบซะด้วย
ไปทางชอบซะแล้ว
พี่ไม่ติดอะไรเพราะว่าพี่ได้เงินครบแล้ว
โอนกันครบแล้วนะ
ตอนนี้เงินอยู่ที่พี่เหรอ
ใช่ใช่ สงสารพี่จัง
พี่ถือว่าทำเพื่อพี่จังแล้วกัน
เออ
เออ
ไม่ต้องสนใจพวกผม
ใช่นี่พี่จังขอลางานเพื่อพี่เลยนะ
อืม ขอบคุณครับพี่ผมจะ เล่นเพลงที่
ขอลาเผื่อพรุ่งนี้ด้วยเพราะว่าเผื่อพี่ดิดเล่นแบบข้ามคืน
โอ้โห
น่าจะเมาอ่ะข้ามคืนมากกว่า เพลงนี้ผมขออนุญาตแฟนแล้ว
ดูเจียมเจียนดีว่ะ
ขอทายชื่อเพลงได้ไหม ขอทายชื่อเพลงได้ไหมคะจดหมายถึงอ่างแก้ว
โอเค
เฮ้ยแฟนคลับตัวยง
ไม่ได้เล่นนานแล้วนะเนี่ยเพราะมันไม่ค่อยขออนุญาต
ขอแล้วแล้วเขาให้หรือยังพี่
เล่าขอเล่าก่อนได้ไหมเดี๋ยวเล่าแทนพี่ดิ
ทำไมเพลงนี้แล้วพี่เหงื่อแตก
แล้วเขาบอกว่าเขาก็ชอบเพลงนี้นะแต่เขาร้องไม่ได้เลย
ใช่ใช่เดี๋ยวเพลงกินหัว
เออ
เหงื่อแตกว่ะ
กลายเป็นเพลงในตำนานไปซะแล้ว
เมื่อ มอง ท้องฟ้าสีครามงามสดใส กลิ่น ไอ น้ำลมพัดพาชื่นช่ำใจ เพลงร้อง ก้องมาแต่ไกลของหมู่นก โบกบิน ร้องและเต้นรำในอากาศ จดจำ ถึงเธอและฉันที่อยู่เคียง มี เพียง สายตาคู่นั้นที่ห่วงหา ตอนนี้ นั้นคงถึงวันต้องจากลา รอคอยและฝันถึงวันได้กลับมา สายลมบอกกับฉัน ว่ามันต้องเดินทาง ดวงดาวที่อ้างว้างก็ยังคงโคจร สายน้ำบอกกับฉัน ไม่มีวันจะกลับมา ต้นไม้ใหญ่ไม่พูดจา และยังยืนอยู่ที่เดิม ความจริงที่เป็นกับสิ่งที่ฝันไม่ง่ายได้ อ่อนไหวเมื่อสายลมมาทักทาย ดังเช่นใบไม้ร่วงลงพื้นแล้วปลิวไป จะหล่นลงที่ใด อยู่ที่ว่าใคร จะปล่อยให้เป็นไปหรือยืนยัน สายลมบอกกับฉัน ว่ามันต้องเดินทาง ดวงดาวที่อ้างว้างก็ยังคงโคจร สายน้ำบอกกับฉัน ไม่มีวันจะกลับมา ต้นไม้ใหญ่ไม่พูดจา และยังยืนอยู่ที่สายลมบอกกับฉัน ว่ามันต้องเดินทาง ดวงดาวที่อ้างว้างก็ยังคงโคจร สายน้ำบอกกับฉัน ไม่มีวันจะกลับมา ต้นไม้ใหญ่ไม่พูดจา และยังยืนอยู่ที่เดิม นานา นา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 
โอ้